เอาใหม่ดิเต้นท่าอะไรอ่ะ ไหน ไหนดูจิ แซลมอน เต้นใหม่ ถอยลงไปเต้นตรงนู้น เออเอา ไหนตัวเขียวดิตัวเขียวดิ ไม่ขึ้นไปขึ้นไปบนที่นอนเอาใหม่เอาใหม่ หันหน้ามา อ่ะตัวเขียวตัวเขียว เอาไม่เห็น ทำท่าด้วย
มาที่แบบ
อันนี้แล้วตัวอะไร
มาที่
อ่ะเต้นอ่ะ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  อ่ะอ่ะอ่ะตัวเขียวตัวเขียวทำท่าตัวเขียวดิ เอ้ย